เนื่องจากใกล้วันรำลึกถึงการจากไปของราชินีนักร้องลูกทุ่งนะคะ พุ่มพวง ดวงจันทร์ปีที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทางเจ้าอาวาสวัดทับกระดานและคณะกรรมการวัด มีมติในที่ประชุมให้มีเพียงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตราชินีเพลงลูกทุ่ง พุ่มพวง ดวงจันทร์ ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปีในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเท่านั้นค่ะ และให้งดการแสดงมหกรรมคอนเสิร์ตนะคะ และก็มหรสพต่างๆ ต่างจากทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเอง
และในบริเวณหุ่นพุ่มพวง ดวงจันทร์ครับที่ศาลากลางน้ำคุณโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นักร้องน้องสาวของพุ่มพวง ดวงจันทร์ได้มีการนำทีมงานมาแต่งหน้าให้กับหุ่นแม่ผึ้งให้สวยงามครับพร้อมกับนำเอาเสื้อผ้าชุดใหม่เป็นชุดสารีผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินแล้วก็มีเครื่องประดับมาเปลี่ยนให้กับหุ่นแม่ผึ้งด้วยรวมถึงปรับแต่งจัดสถานที่ให้สวยงามโดยมีนักร้องสาวครับคุณเปาวลีพรพิมลมาช่วยจัดดอกไม้แล้วก็สถานที่เนี่ยเป็นประจำทุกปีเลยโดยสาวเปาวลีครับได้โพสต์ภาพลง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมบอกว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้จะมีการทำบุญให้แม่ผึ้งที่วัดทับกระดานครับ
ปกติก็ไปทุกปี ซึ่งก็การเปลี่ยนเปลี่ยนชุดหุ่นแม่ผึ้งเนี่ยก็คือจะมีพี่ๆนะคะ หลายๆทีมเนี่ยไปช่วยกัน เพราะว่า ที่วัดทับกระดานเนี่ยมีหุ่นหลายหลายเขาเรียกว่าหลาย หลายหุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ แต่ละทีมก็จะทำแต่ละหุ่นไม่เหมือนกันค่ะ บางครั้งก็ไปช่วย ป้าเทิดป้าแดงที่เคยแต่งหน้าทำผมในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ปีนี้พอดีคิวน่าจะไม่ได้ทางทางทีมนั้นปอก็เลยมาทำกับน้าโองค่ะ ช่วยกัน ปกติแล้วจะมีคอนเสิร์ตประมาณวันที่สิบสิบเอ็ด
อา
สิบสองไป
อะฮะ
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในช่วงที่
อ๋อ
ทำชุดทำหุ่นทำตรงศาลาเนี่ยให้สวยเนี่ยก็คือเขาจะทำกันก่อนงาน
ค่ะ
แล้วก็จะมีทำช่วงเดือนมกราด้วยนะคะ
อืม
ทำแบบว่าหกเดือนหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ ปีนี้งดค่ะ ปีนี้งดเพราะว่าโควิดนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเอ่อก็ก็ต้องเซฟไปด้วย
อืม
แต่ว่าเห็นน้าโอ่งนะคะ บอกว่าวันที่สิบสามเนี่ยจะมีการทำบุญที่วัดทับกระดาน
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำบุญบริเวณเอ่อบริเวณ
อา
ศาลาตรงสระอะค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร มีมีไลฟ์อะไรเงี้ย อาจจะมีร้องเพลงบ้าง แต่อันนี้ปอไม่แน่ใจว่าสิบสามช่วงเช้าปอจะไปได้ไหม เพราะว่า
อืม
เรามีซ้อมคอนเสิร์ตแม่ผึ้งเนี่ยอีกที่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะน้องเปา
<laughs> ขอบคุณขอบคุณมากจ้าพอดีกำลังจะถ่ายครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ